วันนี้เป็นบุญของ น้องงามกับพ่อกับแม่นะคะ เข้ามาถึงกรุงเทพภายใน บริเวณวัดพระแก้วค่ะ เราก็จะ นอนกันที่ข้างวัดพระแก้ว ซึ่งพ่อแม่น้องงามกับน้องงามถือว่า เป็นบุญวาสนา ที่ได้ มา นอน
สะพานที่เล่น
ข้าง วัด พระแก้วค่ะ
เลี้ยวขวา
พวกเราก็
รับช่วยหน่อยนะแม่ ไม่มานอนนะ
รู้สึก ดีใจ
อื้อหายดู
ที่มาทำภารกิจในครั้งนี้
นะบอกเลย
ได้มีส่วนร่วม น้องงามก็ตื่นเต้น กับการได้เห็น กรุงเทพครั้งแรกของน้องงามนะคะ น้องงามดีใจมาก ตื่นขึ้นมาดูแสงไฟ ไฟประดับประดาสวยงามมากค่ะ แต่เรา
ถ้าเปิดไฟสูงก็มันจะมาอะไรนะเป็นยังไง
มาได้แป๊บเดียวก็เป็นเวลา6 ทุ่ม ซึ่งเป็นเวลาที่ทางการเขาปิดไฟแล้วค่ะ คืนนี้เราก็พักอยู่ที่ ข้างวัดพระแก้ว เราได้อยู่ใกล้ๆสิ่งที่ศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองของเราค่ะ